ต่อไปเป็นการแข่งขันรอบที่ 2 ครับ คนที่ 1 มือ 3.32 เมตร
รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี หญิง ออกตัวโดดแล้วนะครับ ในการ111พุ่งแหลรุ่นอายุไม่เกิน 2 ปีหญิง
โอ้ ย
ตัวแรกนะครับ
2.95 เมตร
ประธานสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา
ผ่อน
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาขอต้อนรับนะครับ ท่านผู้อำนวย จากทางองค์กรฝ่ายต่างๆคณะคุณครูผู้บริหารนักเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต2ณสนามกีฬากลางศรีอุ่มไสวนะครับ
3.45 เมตร โอ้โอ้โหมี
ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ
3.57 เมตร ชุบ โอ้โห
9ประเภทวิ่ง 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย รอบคัดเลือกพวกที่ 1 ค่ะ
3.98 เมตร 3.51 เมตร 3.39 เมตร
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑา
2.97 เมตร
12 ปีชายรอบคัดเลือกพวกที่ 2 ค่ะ
3.20 เมตร 2.20 เมตร ผ่านรอบนี้ 3.73 เมตร
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑารอบคัดเลือกคู่ที่
3.66
3 ค่ะ
3.26 2.96 เมตร
นะครับที่ ผู้บริหารผู้บริหาร
เร็วอีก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  เออ
สำหรับหนึ่งรองการวิ่งให้ตรงนะครับวิ่งตรงอย่างเดียว นะครับ
3.30 เมตร
การที่ 110 ประเภท วิ่ง 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง
2.82 เมตร 3.27 เมตร 2.94 เมตร
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑารายการที่ 110 ประเภท วิ่ง 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน
2.49
12 ปีหญิง
3.36 3.38 เมตร 2.66 2.97 เมตร 3.39 เมตร
ในสอบ ถึงบ้านก่อนอะไรตัวข้ามเองนะ มีปัญหาตลอดเลยนะเข้าโค้ง
โอ้โห 3.80
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑา รายการที่ 110 ประเภท วิ่ง 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง
3.16